ซอวันนี้ทำอะไรอีกเนี่ยเห็นช่วงนี้นับทองบ่อยจังเลยนะ
อ้าวก็กำลังนับสต็อกสร้อยคอ4 บาทไงช่วงนี้คนก็มาถามหาเยอะเลยนับให้ดูเลยมานับกันนะ1 2 3 4เฮ้ย5เริ่มเยอะนะ6 7 8 9อีลงตุงงังไปหมดเลยอ่ะ10 11 12 13 14 15 16 17 18 19แล้วหมดยังเฮียได้19เส้น
ไหนไหนลองรีวิวให้ดูซิมีลายอะไรบ้าง
อ่ะมาดูไฮไลท์เส้นแรกของซอลายนี้ไม่มีไม่ได้เลยเขาเรียกว่าเป็นลายเบนซ์จุดไฮไลท์คือด้านหลังตรงนี้ห้อยพระได้4องค์อ่ะห้อยหน้า3หลังอีก1นี่คืองาน made order เลยนะจ๊ะ
ลายต่อมาร้านเฮียเรียกว่าลายคริสติน่า ลายนี้นะไม่ค่อยได้เจอหรอกนะแต่ถ้าเจออย่างมากก็ห้อยได้แค่องค์เดียวแต่เส้นนี้เฮียสั่งทำพิเศษขึ้นมาเลยห้อยแบบ3องค์เอาใจคนชอบห้อยพระเยอะ ตรงป้องต่างๆเนี่ยเป็นแบบพ่นทรายลายสวยๆเลย
เรามาดูเส้นที่3กันบ้างค่ะสำหรับใครที่อยากจะห้อยพระนะคะที่เป็นแบบ3องค์ก็ยังมีลายกระดูกมังกรลายนี้นะคะเป็นลายกระดูกมังกรแบบขัดมันเงาแอบมีจิกลายกรุบกริบเบาๆเป็นลายยอดนิยมอันดับที่2รองจากลายเบนซ์เลยจ้ะซึ่งความยาวส่วนใหญ่ที่ซอทำมาเนี่ยนะก็จะเป็นขนาดแบบสวมคอได้แบบชิลๆและสำหรับใครที่ยังไม่ชอบลายลักษณะที่เป็นถักทอลองมาดูลายแบบปล้องอิตาลีกันบ้างลายนี้นะก็จะเป็นลายเหมือนแบบผ่าหวายแต่เขามีความ modern กว่าก็คือเป็นลายจิกลายแบบสไตล์อิตาลีที่สำคัญทำมาแบบน้ำหนักนะคะ4 บาทที่ห้อยได้ทั้งหมดถึง5องค์เลย
บอกเลยนะว่าลายนี้ยืดหยุ่นได้ดีมากๆลายต่อไปนะจะเป็นลายคดกิจทรงเครื่องสำหรับผู้ชายที่รูปร่างใหญ่หน่อย เป็นลายแบบโปร่งไม่มากความยืดหยุ่นก็โอเคเหมือนกันนะไม่แข็งมาก แล้วก็ลายนี้สามารถห้อยพระได้ถึง3องค์เลยนะ
ถ้ายังไม่ถูกใจลายนี้ซอลองแนะนำให้ลองมาใส่ลายนี้ดูค่ะลายหวายนะคะลายหวายเป็นคล้ายๆกับเปียบางคนก็เรียกหางกระรอกนะคะก็แล้วแต่ร้านจะเรียกนะคะแต่ว่ามีความยืดหยุ่นค่อนข้างดีและเป็นลายที่มีความตันตะขอป้องต่างๆคือหนาแน่นมากใครที่ไม่ชอบสร้อยเส้นใหญ่เส้นโตนะก็ลายนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ
ลายต่อไปก็ถือว่าเป็นลายที่ limited ของร้านเราเลยนะลายนี้นะเขาจะโปร่งเล็กๆแต่ว่ามีความแน่นมาก ที่พิเศษก็คือมีห่วงห้อยพระด้านหลังให้ด้วย ก็คือว่าสามารถห้อยพระด้านหน้าได้3องค์แล้วก็ห้อยด้านหลังเพิ่มได้อีก1องค์ชิลเลยลายเนี้ย
ใช่เลยลายนี้คือสุดยอด limited มากๆสั่งทำแบบพิเศษสำหรับลูกค้าร้านเราเลยจ้า แต่ถ้าสร้อยคอที่รู้สึกว่าห้อยพระได้4องค์มันยังน้อยไปลองดู5องค์ลายนี้ดูจ้ะเขาเรียกว่าลายกระดูกมังกรขัดมันเงาห้อยได้5องค์โอ้โห แน่นคอมากและช่วงตัวของช่วงห่วงเนี่ยห่างกันกำลังดีพระไม่ห้อยตรงเตงกระแทกไปกระแทกมาอย่างแน่นอน อ้าวไม่ใช่5องค์หรอกเหรอเฮีย
เฮ้ยเส้นเนี่ยเฮียสั่งมาเป็นพิเศษห้อยด้านหลังเพิ่มได้อีก1องค์รวมเป็น6องค์
อ้าวไม่ใช่5หรอกเหรอ6องค์เลยเหรอเฮียโอ้โหใครจะห้อยพระเยอะขนาดนี้
เฮ้ยมีแน่นอนแต่ว่าถ้าใครพระเยอะมากกว่า6องค์ต้องลายนี้เลย
อ๋อฟิกาโลเหรอลายที่ร้านเราขายดีมากๆสไตล์เลดนี่คือบอกเลยว่าใส่ไปที่ไหนก็ไม่อายใครแน่นอนไม่ซ้ำกับใครนะจ๊ะ แล้วถ้าอยากห้อยพระองค์เดียวละเฮียเฮียได้สั่งลายไหนมาบ้างหรือเปล่า
มีลายนี้แหละหวายทวินที่สุดหาชมยากห้อยองค์เดียวเด่นๆตันๆกันไปเลย
จัดว่าเป็น rare item มากๆหาชมยากนะลายหวาย twin เนี่ยส่วนลายต่อไปนะคะใครที่ชอบแบบตันสุดๆตันแบบมากๆตันอึดถึกทนและมีความยืดหยุ่นขั้นสุดแนะนำลายนี้เลยจ้ะลายซีตรอง ว่าแต่ลายซีตรองเนี่ยแอบเหมือนลายเบนเหมือนกันนะเฮีย
เขาอยู่ในตระกูลเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเขาเป็นลายที่ทนที่สุดว่าในตระกูลเดียวกันก็มีลายสี่เสาโป่งกับลายเบนซ์อยู่นะที่เฮียกำลังให้ดูอยู่เนี่ย
อ้าวแล้วสี่เสาโป่งกับเบนซ์น่ะมันต่างกันยังไงอะเฮีย
นี่เทียบให้ดูเลยนะสี่เสาโป่งคือฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นลายเบนซ์ อ่ะเห็นไหมลายมันค่อนข้างเหมือนกันเลยนะ เขาจะมี2ลายอยู่ในเส้นเดียวกันทั้ง2แบบแต่ถ้าพูดถึงความยืดหยุ่นสี่เสาโปร่งจะยืดหยุ่นได้ดีกว่าลายเบนซ์ อ่ะเนี่ยลองมาดูแบบในเวอร์ชันการโค้งงอนะเห็นไหมเห็นไหม
สี่เสาโป่งคือเขาก็ยังมีความตันกว่าลายเบนซ์แล้วก็โค้งงอได้ดีกว่าอย่างนี้ใครชอบแบบไหนนะอยากได้ใหญ่สุดก็คงต้องเป็นเบนซ์ใช่ไหมเฮีย
ใช่แล้วล่ะแล้วก็ลายต่อไปเป็นลายที่เรียกว่า Exclusive Import กันมาเลย
Exclusive Import ยังไงอะเฮีย
เป็นลายที่หนุ่มยุโรปเนี่ยเขานิยมใส่กันมากเลยนะเรียกว่าเป็นลายสไตล์พวกทองอิตาลีเลยก็ว่าได้แต่ว่าเนี่ยเส้นนี้เป็นลายทองของทอง 96.5 เลยนะ
ถึงว่าไม่ค่อยเจอตามร้านทองเลยชื่อลายอะไรอะเฮีย
กุชชี่ลิงจ้ะ
และอีกลายยอดนิยมเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นคนตัวใหญ่นะคะและพลาดไม่ได้เป็นลายที่ร้านไหนก็ต้องมีติดตัวติดมือติดคอติดถาดลายคดกิจทรงเครื่องแบบห้อยองค์เดียวหนุ่มรูปร่างใหญ่ซอแนะนำให้ใส่แบบนี้รับรองว่าสวมคอใส่แล้วความยาวกำลังดีเพราะสั่งมาแบบยาวพิเศษมากๆและอีกหนึ่งเส้นที่อยู่ในตระกูลนะคะที่เป็นแบบปล้องๆเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าลายหวายอิตาลีหวายอิตาลีเมื่อตอนแรกเป็นแบบห้อย3องค์ใช่ไหมอันนี้เป็นแบบห้อยได้องค์เดียวคือยืดหยุ่นดีมากใส่ติดคอได้ไม่ต้องถอดนอนใครไปต่างจังหวัดใครไปไหนขี้ลืมนะจ๊ะใส่ลายนี้คือจบทุกปัญหาความยืดหยุ่นเป็นเลิศ และอีกลายที่เป็นสุดยอด Exclusive ที่สั่งทำมาเฉพาะสำหรับลูกค้าห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงเท่านั้นโอ้ยเห็น detail แบบนี้แล้วซอพูดเลยว่าอดใจไม่อยู่แน่นอนเขาเรียกว่าลายกระดูกมังกรกลม ตัวผิวของทองเป็นแบบทรายนะคะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มผิวสีเข้มสีแทนสองสีนะคะใส่แล้วดูดีมากที่สำคัญมีความยืดหยุ่นดีกว่าลายนะคะกระดูกมังกรด้วยจ้ะ
อ่ะแล้วตบท้ายด้วย2ลายนี้นะครับเป็นที่ the best ที่สุดเลยก็คือลายเบนซ์กลมแล้วก็ลายแปดเสาโปร่งลายที่ค่อนข้างกลมเหมือนกันนะครับแต่ว่าลายแปดเสาจะมีความยืดหยุ่นได้ดีกว่าลายเบนซ์กลมเลยแต่เบนซ์กลมเขาก็มีความแน่นนะครับมากี่ครั้งทีไรก็หมดเร็วทุกทีเลย
ไม่ว่าจะลายไหนก็อยู่ที่ความชอบและรสนิยมของแต่ละท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างถูกใจไหมเอ่ย 19 ลายที่เฮียและซอคัดมาให้ของน้ำหนักทอง 4 บาท
สนใจรายไหนก็ปักหมุดมาหาเฮียได้นะครับที่ปทุมธานี